ปั้นเข้าก่ำติดอ้ายต้าย ปั้นเข้าจี่ติดอ้ายต้าย ปั้นเข้าสวยติดอ้ายต้าย ปั้นเข้าแป๊ดติดอ้ายต้าย อ้ายต้ายเป็นอ้ายต้าย เป็นอ้ายต้ายละมาเป็นอ้ายต้าย อ้ายต้ายเป็นอ้ายต้าย เป็นอ้ายต้ายละมาเป็นอ้ายต้าย เคียดให้แม่กะลำแหล่ลำล่าย เคียดให้พ่อสมพอพ่อฮ้าย เคียดให้ปู่ก่ะบ่พาปู่ย่างย้าย เคียดให้ย่าก่ะบ่ยกขาย่างย้าย เคียดให้ยายก่ะเทิงพ่ายเทิงผ้าย ย่างเซส่วยก่ะเหยียบเมิดงาย อย่าเฮ็ดเป็นตาบ่มืนหลาย อย่าเฮ็ดเป็นตาบ่มืนหลาย ปั้นเข้าก่ำติดอ้ายต้าย ปั้นเข้าจี่ติดอ้ายต้าย ปั้นเข้าสวยติดอ้ายต้าย ปั้นเข้าแป๊ดติดอ้ายต้าย อ้ายต้ายเป็นอ้ายต้าย เป็นอ้ายต้ายละมาเป็นอ้ายต้าย อ้ายต้ายเป็นอ้ายต้าย เป็นอ้ายต้ายละมาเป็นอ้ายต้าย